ครับ บอก บักพดบักพัดอย่ายุ่งกับผมเลยนะ เออ ผมไม่รู้เลย เออ พอดีพ่อผมไปซาอุดิอาระเบียมาบ่เลยครับ อย่ายุ่งกับผมหลายนะครับ เออ เราเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ยนะ ครับ หลายคนอยู่นะครับครับเออ ซุ่มลูกที่ไปซาอุดิอาระเบียมาครับครับ ระวังนะ คำว่ายากไปกับซุ่มซาอุดิอาระเบียคือ ทรัพย์สมบัติหรือว่าคนใดมา คนเล่นคนหยัง สิเอาจังใด หนังสือสิเอาจังใดสิออกจังใด ฟ้าเว้าบุญมีบุญธรรมหรือคนอื่นอย่าไปโยนใส่คนอื่นครับ พอหลวงพ่อพัด ฮอดคณะรัฐบาลไทยนะ เพราะว่า บางอย่างเราต้องเข้ามาแทรกแซง หรือบ่แทรกแซงขึ้นอยู่กับเพิ่นเด้อ เออคำว่าเออนี่คือผมนี่ครับ อย่ามาล้อเล่นนะครับเด้อ ไว้น่าล้อเล่นเด้อ เข้าใจไหมล่ะ ซุมมานำกัน ซุมมานำกันซุมไปนำกัน อย่ามาล้อเล่นนะครับเด้อ บ่ได้กินข้าว กินข้าวได้ผมสิส่งซาอุนี่บอกก่อนนะครับ แจ่ว ครับ กินอยู่นี่ กับกินอยู่บนโกย กินอยู่สกลนคร ถือกินน้ำมันเครื่อง ถือกินน้ำมันเครื่อง แล้วที่นี่ เลยคิดขึ้นมาได้ คิดขึ้นมาได้ว่า มันมีอหย่างสักอย่าง เข้าใจไหมครับ มันมีอหย่างสักอย่างอยู่เด้อ โอ้ยาวยาวครับคดีนี่ เข้าใจไหมล่ะครับ เข้าใจไหมล่ะ บ่ถือกันอย่ามาลงผมเด้อ หาลังเทื่อแล้วเขามาแทรกแซง อันนี้ผมบอกคณะรัฐบาลไทยนะครับเด้อ ผมจับนี่ก็คือบ่ได้จับส่งซิกนี่ครับอีหลีนะครับเด้อ แนวนี้นะครับเด้อ หลายอย่างอยู่นี่ครับ เออคดีซาอุนี่แหละครับ คดีคนไปซาอุดิอาระเบียครับครับ เบิ่งไว้เลยนะครับเด้อ ฮอดประพจน์ประพัด ช่างดีบุญเตรียมช่างดีนะครับเด้อ เข้าใจไหมล่ะครับเด้อ